Careful. นี่ครับ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมเข้ามาเที่ยวในถ้ำแล้วก็มาช่วยทำความสะอาดนะครับผมเก็บขยะในถ้ำเก็บเทียนที่พวกบ้าเหล็กไหลนะครับทำเอาไว้นะครับ น่าอายครับผม Thank you for help clean up. Actually, a lot more. <laughs> Every time I come here, I have to clean something. นี่นะครับ ผมเข้ามาในถ้ำนะครับถ้ำคลังนะครับ แล้วก็จะมาเจอนี่ฮะเทียนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็นี่นะฮะนี่นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยครับ สีขาวตรงนั้นนะครับนู่นนะครับผมซึ่งจะมีไอ้พวกพวกบ้าเหล็กไหลนะครับ ซึ่งมักจะเข้ามาทางสำนักสงฆ์ด้านหลังด้านหลังนะครับผมบางทีผมเคยเจอนะครับ เคยเจอพระนะครับผมพาคนเข้ามานะครับ แล้วก็มาทำพิธีกรรมกัน ผมเก็บขยะนะครับ เก็บเศษเทียนพวกนี้ไปเป็นสิบครั้งแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เคยหมดสักทีนะครับผมก็ใครก็ได้นะครับ ช่วยช่วยหน่อยนะครับ ช่วยสักทีเถอะนะครับ ก่อนที่ถ้ำสวยๆแบบนี้นะครับผมจะจะพังไปนะครับผมดูนะฮะเห็นดำๆใช่ไหมครับ นั่นคือเศษเทียนนะครับ เศษน้ำตาเทียนที่พวกนี้สะบัดนะครับผมจุดเทียนแล้วก็สะบัดน้ำตาเทียนไปทั่วเลยฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะดำๆพวกนี้นะครับ ใช่หมดเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีเห็นไหมฮะสกปรกครับ สกปรกมากนะครับ ตรงนี้เป็นห้องห้องสระมรกตของถ้ำคลังนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดูว่าบริเวณเนี้ยนะครับ มันสวยแค่ไหนนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ผมพานักท่องเที่ยวมานะครับสระมรกตนะครับ สวยมากนะครับผมแล้วก็มาพังเพราะไอ้พวกบ้าไสยศาสตร์นะครับ ใครก็ได้ช่วยทีเถอะครับ นี่นะครับ ความสวยงามของถ้ำคลังนะครับ อย่างที่บอกนะครับผม ห้องสระมรกตนะครับ สวยขนาดนี้นะครับ ปล่อยให้พวกบ้าไสยศาสตร์เข้ามาทำลายได้ยังไงครับ